กลับมาคุยกับคุณธกรบึงสว่างผู้บริหารบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงกันต่อเรื่องการเนี่ยทำตลาดพระในโลกออนไลน์
ครับ
คุณธกรนี่ไปเปิดร้านในเว็บไซต์ไหนฮะ
เราอยู่มานาน น่าจะเกิน10 ปีแล้วในการเล่นเข้าไปสู่เว็บไซต์ออนไลน์จริงๆก็มีเพื่อนแนะนำ
ครับ
แล้วก็เข้าไปดูผมว่ามันได้เปรียบหรือได้ประโยชน์มากๆผมเคยวิเคราะห์ด้วยคำว่าในอนาคตโลกของออนไลน์อินเทอร์เน็ตเนี่ยจะมีอิทธิพลมากกว่าในสนามพระที่เราไปเดินกันสิ เพราะความง่ายความสะดวกสบายเอาที่มาที่ไปก่อนเพราะว่าออนไลน์เนี่ยมันเป็นที่รวมจุดเริ่มต้นของนักสะสมมากกว่าพวกค้าขายจุดเริ่มต้นนะ
อ๋อ ครับ อืม ครับ
นักสะสมที่เล่นพระกันก็เอารูปมาแชร์กันดูมาโพสต์ให้เห็นมาชี้ตำหนิเก๊แท้แล้วมาแบ่งปันความรู้กัน จุดเริ่มต้นมาจากตรงนี้ครับมันก็เลยจะมีกลุ่มก้อนของสังคมคนที่เล่นแล้วเราทุกคนที่สะสมเนี่ยไม่มีใครที่สามารถเป็นทุกอย่างได้หรอก
อ๋อ ครับ อ่า
ไม่มีทางมันยากเกินกว่าที่เราจะจำได้ทั้งหมด
ครับ
เขาถึงแยกประเภทเซียนออกเป็นเซียนเหรียญเซียนเนื้อผงเนื้อดินเนื้อชินแยกออกจากกันถูกไหมฮะถ้าเราเล่น
อ๋อตามสายความเชี่ยวชาญความถนัด
ใช่มันต้องไปทางด้านนั้นทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราถนัดยกเว้นเราชอบสายเนื้อดินเนื้อกลิ่นรูปหล่อแต่เนื้อชินเราดูไม่เป็นทำไงอ่ะ
อืม อ๋อ
การเข้าไปในโลกออนไลน์มันช่วยได้มีคนที่ดูเป็นมาช่วยเรา
อ๋อมันจะเป็นกลุ่มโดยธรรมชาติเลยในโลกออนไลน์เนี่ย
แชร์ข้อมูล มาช่วยเหลือกัน
อันนี้ชอบรูปหล่อก็รูปหล่อโต๊ะนี้เลยมุมนี้เลย
จุดเริ่มต้นมันมาจากตรงนี้พอในสังคมออนไลน์มันเริ่มไว้เนื้อเชื่อใจเริ่มมีความมั่นใจว่าเอาคนนี้เล่นดี user นี้เล่นดี user นี้เป็นสายนี้ผมไปหา user นี้สายหลวงปู่ทวดต้องหาคนนี้เลยนะคนนี้เก่งมากเวลามีใครเอาลงรูปมาคนนี้ไปคอมเมนต์ไปให้ข้อมูลแล้วชัดเจนแม่นยำเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วความน่าเชื่อถือ
แล้วก็จดไว้เลยจำไว้เลยคนนี้แหละ
เพราะฉะนั้นพอคนนี้ลงมาขายมีคนอยากซื้อไหม
อ๋อเครดิตดี
แน่นอนเครดิตดีทุกคนก็อยากได้กลายเป็นคนที่มาลงเนี่ยก็ขายพระได้ราคาด้วย
อ่า อ่า
เพราะมีคนเชื่อถือแล้วพระเขาก็ไม่มีปัญหาคนก็มั่นใจแล้วก็ไว้ใจอันนี้คือจุดเริ่มต้นการสร้างเครดิตอยู่ในระบบเว็บ
อ่า ซึ่งปัจจุบันนี้มันแพร่หลายเยอะมากนะ
มากๆมหาศาล
คือไม่ใช่แค่ตลาดพระท่าพระจันทร์เหมือนสมัยก่อนวัดมหาธาตุหรือวัดราชนัดดาตอนนี้พันทิพย์งามวงวานเนี่ยนะ
มันไกลกว่านั้น มันไกลกว่านั้น มันไกลกว่านั้นมาก
เดี๋ยวนี้ไปไกลกว่าและเยอะกว่าด้วย
แม้แต่สนามพระติดแอร์ปัจจุบันก็ยังต้องเอาสนามของตัวเองลงอยู่ในเว็บไซต์เลย
ต้องมีเว็บไซต์เป็นตัวนำนะตอนนี้
ของเขาซะแล้ว
และไปทั่วโลกนะ
ใช่ครับแล้วมันง่ายต่อการสืบค้นและการดู
ใช่ไหมฮะ อ๋อ
คุณอ๋อยไปสนามพระไปอยู่หน้าตู้ไปยืนขอดูพระเขาหยิบมา1 2 3 4เฮ้ยชักหลายองค์แล้ว
อ๋อ
เจ้าของเริ่มมองหน้าแล้วใช่ไหมดูนานเกินครึ่งชั่วโมงคนอื่นมายืนรอต่อแถวเฮ้ยชักเกรงใจ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหมแต่อยู่ที่บ้านเปิดออนไลน์นั่งดูไปทั้งวันเถอะ
คลิกเข้าไปทั้งวันเลยเนี่ย
นั่งดูทั้งวันเถอะ
มือเมื่อยคอเคล็ดนะฮะ
จะเปิดเล็กเปิดใหญ่จะขยายใหญ่ยังไงทำได้หมดใช่ไหมยิ่งระบบนี้ iPad iPhone ขยายรูปใหญ่รูปเล็ก พลิกซ้ายพลิกขวาดูละเอียดจนมั่นใจและชอบ
อ๋อ
แล้วค่อยซื้อขายกัน
ตอนนี้โลกออนไลน์ตลาดพระเนี่ยทำให้ ธุรกิจพระเครื่องเนี่ยกลายเป็นอากาลิโก
เดิน เร็วมาก
เหนือกาลเหนือเวลาตัวจริงเลยใช่ไหมฮะ
เดินเร็วมากเดินเร็วมากแล้วคนที่ซื้อขายสมัยก่อนมีคนพูดอยู่ตอนผมมาเล่นในอินเทอร์เน็ตใหม่ๆนะ
อ๋อ ครับ
เชื่อถือได้เลยคนนี้โอนตังไปแล้วมันหนีไปทำไงอ่ะ
เออไอ้นี้มีปัญหาใช่ใช่
มี จริงครับเขาเลยมีกระบวนการในการสร้างเรียกว่าสร้างเครดิตให้กับ user แต่ละ user
อ่า
มี feedback มีการให้คำติชมมีการให้คะแนน
โหวต
คล้ายๆคนนี้คะแนนเยอะมากเลยคุณภาพดีมีการันตีมีบอกไว้ว่าเอ้ยเนี่ยคนนี้นะเล่นพระสายนี้ดีเชื่อถือได้เดี๋ยวนี้ก็มีการให้ธงมีการให้เสื้อสามารถมีอะไรอุ้ยสารพัดจะเล่น
เออคนนี้คุณภาพดี อ๋อ อ๋อ งั้นถ้าพวกมิจฉาชีพจะเข้ามาแอบแฝงมาหลอกขายให้กับคนที่รู้เท่าไม่ถึงการยาก
ก็จะถูกกระบวนการกลั่นกรองอันนี้ไม่ใช่ทุกเว็บนะ ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกเว็บ
อ๋อต้องดูเว็บที่เขามีระบบกลั่นกรองที่ดีด้วย
บางเว็บมีกระบวนการกรองที่ดีบางเว็บก็เปิดกว้างก็ยังลำบากนิดหนึ่ง
แต่ที่สำคัญเนี่ยผู้เข้าไป user นี่แหละ
ครับ
นะหรือผู้ใช้ผู้จะไปซื้อขายเนี่ยก็ต้องระวังด้วย
ครับ
ต้องอย่าประมาท
เบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าการเข้าไปเป็นผู้ชมก่อนเว็บมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเข้าไปดูครับหลักๆเอาเอ่ยชื่อกันได้อยู่นะ
อ่า ครับ อ่า
เว็บหลักที่เป็นเว็บใหญ่มากก็คือ U Amulet
ครับ
ของคุณวัชรพงษ์ระดมสิทธิพัฒน์คุณอุอาจจะเป็นที่รู้จักอันนี้ถือว่าเว็บที่เก่าแก่
ครับ อ่า
แล้วถือว่าเป็นเว็บที่มีผู้ชมมากที่สุดในปัจจุบัน
ครับ
นะถือมีขนาดใหญ่มากมีความหลากหลายเขาเรียกว่ามี
อืม
category มีแบบอะไรล่ะภาษาไทยเรียกว่าอะไรมีรายการพระอยู่เยอะมากเลย
อืม ครับ
ให้เราเข้าไปสามารถสืบค้นไปชมมีกระดานโชว์พระมีกระดานสืบถามเช็คพระโอ้โหสารพัดจะเล่น
อืม ครบเครื่องเลย
ครบเครื่อง เข้าไปเริ่มเล่นอย่างนี้ก่อนอย่าเพิ่งซื้ออย่าเพิ่งขาย
อ๋อ ครับ
ไปท่องเว็บไปศึกษาไปดูอันนี้คือตัวอย่าง
อื ม ครับ
เว็บถัดไปเป็นเว็บเรื่องร้านค้าก็คือเว็บไซต์ของท่าพระจันทร์
อ๋อนี่เอาแบบยกตลาดพระท่าพระจันทร์ริมเจ้าพระยามาอยู่ในโลกออนไลน์เลย
ร้านค้า ร้านอย่างเดียวเลยไม่มีอย่างอื่นนะมีแต่ร้านค้าให้ดูสารพัดร้านในนั้นเลย
เออ แล้วร้านนี้เชื่อถือได้หมดไหมฮะ
มีทั้ง จะบอกหมดก็คงไม่ใช่
เพราะถ้าเกิดอย่างที่บอกเนี่ยมี
อันนี้จะลำบาก
มิจฉาชีพแฝงตัวมาเปิด
มันก็อาจจะมีบ้าง
ได้ไหม
อันนั้นลำบากนิดนึงนะ
แต่อยู่ที่เจ้าของเว็บคือ webmaster เนี่ย
ใช่ครับ
ตรวจสอบกลั่นกรองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแต่เราไปดูเราจะเห็นความหลากหลาย
อืม
ในนั้นจะเห็นเองอันนี้คือบางทีเขาใส่ราคาให้เราเห็นด้วย เราก็จะพอประเมินได้ว่าวัตถุมงคลนี้ราคาที่เขาตั้งขายหรือเขาซื้อขายกันอยู่ประมาณสักเท่าไหร่อันนี้เว็บไซต์ของท่าพระจันทร์
อ๋อรู้เลย อ๋อครับ
ข้ามไปอีกเว็บหนึ่ง เว็บตัวนี้ก็อยู่มานานเหมือนกันและมีระบบการกรองที่ต้องบอกว่าน่าชื่นชมเหมือนกันเรียกว่าเว็บไซต์เว็บจีพระหรือเว็บการันตี
ครับ อ๋อเออ
อันนี้ก็ใช้ได้เพราะอันนี้เมื่อมีผู้ซื้อผู้ขายผ่านกระบวนการประมูลเนี่ยสามารถส่งเข้าสู่เว็บกลางเพื่อทำการตรวจสอบจากตัวเว็บเองด้วย
จากภาพในหน้าจอนี่นะฮะ
ต้องส่งตัวจริงไป
อ๋อตัวจริงด้วยนะ
ปิดประมูลแล้วคนขายส่งตัวจริงไปที่ บริษัทการันตีการันตีจะเป็นคนตรวจสอบว่าเก๊แท้แล้วออกบัตรรับรองมา
อ๋ออ๋อนี่เป็นแบบหนึ่งนะฮะ
เมื่อออกบัตรรับรองเสร็จแล้ว ก็แจ้งไปทางผู้ซื้อผู้ซื้อโอนตังและทางเว็บการันตีก็จะส่งพระไปให้
ครับ
ทางเว็บก็เป็นตัวกลาง
อ๋อ ครับ
อันนี้ถือเป็นการระบบการป้องกันที่ดี ระหว่างผู้ซื้อผู้ขายอันนี้เป็นตัวอย่างอีก
อืม อ๋อ
จะมีอีกหลากหลายมากเว็บที่ทำกัน
เอออย่างนี้อันเนี้ยมันก็มีคุณภาพมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่าต้องแข่งขันกันด้วย
ใช่ครับ คนขายก็ต้องรักษาเครดิตตัวเองในนั้น
ใช่ใช่อันนี้สำคัญ
ถ้าคุณทำเสื่อมเสียคุณก็จะโดนเขาเรียกแบ็คลิสต์ขึ้น
อ่า
feedback ในเชิงลบขึ้นคุณก็ค้าขายลำบากละ
ครับ อ๋อนี่เนี่ยอ่ะคุณตะกรจะถามหน่อยแล้วอันนี้ที่สร้อยเส้นนี้มีขายที่ไหนฮะเนี่ยฮะ
ตามงานประกวดมี เป็นสายร่ม
แล้วพระ
เป็นสายร่มเป็นสายร่มก็อันนี้เป็นพระที่ใช้บูชาอยู่ติดตัวอยู่
นี่ อันนี้เรียกว่าพระคู่กายคู่ใจของคุณตะกรบึงสว่างนะครับ
ก็ไม่เชิงนะจริงๆเราก็คนแขวนพระก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วแต่ฮะ
อ๋อมีหลายชุดนะฮะ อ๋อ มีเยอะมีหลายชุด
แต่สิ่งที่เห็นอันนี้เราเรียกว่า
มีอะไรบ้างฮะเนี่ยฮะ
ถ้าตามภาษาผมนะเราเรียกว่าพระทางเลือก
เหรอฮะยังไงฮะ
ผมใช้คำนี้ได้ไหมพระทางเลือกองค์กลางที่เห็นนี่ฮะองค์นี้ก็คือหลวงพ่อเงินออกที่วัดห้วยเขนปี 2456ไม่ใช่บางคลานหน้าตาเหมือนบางคลานแต่ไม่ใช่บางคลานอันนี้เป็นวัดห้วยเขนบางคลานปัจจุบันเราเล่นกันเป็นหลักล้านนะ
เอาไม่ใช่วัดบางคลานเหรอฮะ อ๋อ แล้ว
ถูกไหมครับ
แล้วห้วยเขนที่ห้อยมาเนี่ย
หลักแสนหลักแสน
อ๋องั้นบางคลานมีไว้ขาย
หลักหมื่น ห้วยเขนมีไว้แขวน
<laughs>
<laughs> อันนี้คนบางบุญนาคเขาพูดอย่างนั้นเขาพูดอย่างนั้นกัน
แล้วถัดขึ้นมาเลยฮะ
ถัดขึ้นมาฝั่งนี้อันนี้จะเป็นเหรียญจอบเล็กนะฮะเหรียญจอบเล็กถ้าไปของ
หลวงพ่ออะไรฮะ
หลวงพ่อเพชรวัดท่าถนนจังหวัดพิจิตร
ก็วัด
เหมือนกัน
จังหวัดหลวงพ่อเงินเนี่ยฮะอ๋อ
จังหวัดเดียวกัน หลวงพ่อเงินปลุกเสกและสร้าง
โอ้นี่ก็เก่าดูจากสภาพนี่ผ่านศึกสงครามมาโชคโชนนะฮะ
อันกลางนี่ถ้าบอกว่าเราใช้แทนบางคลานนะอันนี้ก็ใช้แทนบางคลานจอบเล็กได้เหมือนกันเพราะสร้างในวาระเดียวกันแถมมีองค์พระพุทธอยู่ตรงกลาง
โอ้นี่ นี่ฮะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ
ด้วย ราคาก็ถูกกว่าอีกเหมือนกัน
นะฮะ
อันนี้ก็แสนต้นๆเขาเล่นกันอยู่ทั่วๆไปนะ
แสนต้นๆนี่ถูกแล้วเหรอครับคุณตะกรนะฮะ
ถ้าเทียบกับจอบเล็กหลวงพ่อเงินบางคลานตอนนี้ศึกๆยัง 2-3 แสนนะครับ
แล้วอ๋อ
ถ้าสวยๆเป็นล้านนะฮะ
แม่วงการที่น่าสนใจเนี่ยนี่องค์นี้ละเนี่ย
ใช่ไหมฮะ องค์นี้หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแต่อันนี้ออกวัดคลองขอมที่สุพรรณ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ก็ถูกกว่าเพราะว่าปากคลองตอนนี้ก็หลายแสนมาองค์เป็นล้านนะ
แล้วอ๋อเป็นพระทางเลือกนะฮะ
อันนี้ก็หลักหมื่น ยังหลักหมื่นอยู่ส่วนตรงกลางนี่ก็เป็นลูกอม
นี่ไหม
หลวงปู่ทิมวัดประหารไร่
นี่ก็พระเกจิอาจารย์ยุคใหม่
ลูกอมผงพลายกุมาร
อ๋อที่มาหวือหวามาแรงเหลือเกิน
ครับ
อ๋อนี่เป็น
แต่อย่างห้วยเขนเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีที่ผมใช้คำหนึ่งเราเรียกว่าสะสมเป็นทรัพย์สิน
ครับ
ในมุมของการสะสม
ยังไงฮะสะสมเป็นทรัพย์สิน
สะสมเป็นทรัพย์สิน
นี่วันนี้ผู้บริหารหลักทรัพย์บัวหลวงมาเองนะเปลี่ยนจากกระดาษหุ้นมาเป็นพระแล้วกันฮะ
<laughs> คงไม่วันนี้ตลาดหุ้นตกเลยมาดูพระดีกว่า
ครับมาดูพระดีกว่าฮะแล้ว สบายใจด้วยเพลินด้วย
คง
ยังไงฮะ
มันเป็นอย่างนี้ฮะโดยหลักการที่เรามองกันอยู่ว่าเราเคยคิดกันเล่นๆนะครับว่าการลงทุนเนี่ยมันมีหลากหลายทางเลือกเผอิญผมอยู่ในอาชีพนักลงทุนซะด้วยนักลงทุนนักบริหารเงินลงทุนเนี่ย
อ๋อ ครับ
หนึ่งในช่องทางที่เรามองเห็นว่าการสะสมพระเครื่องก็เป็นเรื่องการลงทุนได้อย่างหนึ่ง
ครับ
อ้าวดูง่ายๆผมชอบยกตัวอย่างให้เห็นบ่อยๆเหรียญกล้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วสร้างมาปี
นครปฐม
2518 พิธีใหญ่พิธีพุทธชัยศรี
ครับ ครับ
เป็นเหรียญทรงหันข้างสวยงามเนื้อทองแดงทำอาวุธที่วัด40 บาท
สมัยออกใหม่ๆนะ
ปี 18
18 40 บาท
2554
ผ่านมา30 กว่าปี
4,500
4,500โอ้โห
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์หมื่นกว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้โหแล้วฮะ
อ้าวลองคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ดูสิหมื่นกว่าเปอร์เซ็นต์นะ
นี่เวลาลูกค้ามาใช้บริการบัวหลวงของที่คุณตะกรเป็นผู้บริหารอยู่เนี่ย
ฮะ
แนะนำเขาสะสมพระด้วยไหมฮะ
ในคนละทางเดี๋ยวบริษัทจะว่าเอาไม่ใช่แต่ว่าต้องเรียนว่าในช่องพูดเรื่องนี้ดีฮะในช่องทางการสะสมพระมีคุณประโยชน์ในเชิงการทำการค้าและธุรกิจนะ
ยังไงฮะ
ผมเคยอบรมเจ้าที่การขายผมบอกว่าถ้าคุณเป็นคนไทยและคุณทำงานอยู่ในเมืองไทยและคุณอยู่หน่วยเซลล์นะ
อ่า อ่า
จะเป็นพวกขายตรงขายประกันแล้วแต่ ถ้าคุณอยู่ในเมืองไทยนอกจากศาสตร์ทักษะความรู้ในเรื่องของการขายการนำเสนอการอธิบายสินค้าแล้วถ้าคุณมีความรู้เพิ่มอีก3ด้านคุณจะเป็น super sales ที่เดินไปไหนแล้วมีคนอยากคุยกับคุณหมด
หนึ่ง
หมอดู
2
ฮวงจุ้ย
3
พระเครื่อง
ไม่ผิดหวังคนไทยชอบเลยทั้งผู้หญิงผู้ชายรู้ไว้มีความรู้
ใช่ไหม
แหม
คุณรู้อีก3 เรื่องนี้เข้ามาคุณกฤษณะวันนี้หน้าตาผ่องใสอิ่มเอิบมากท่าทางจะได้ลาภก้อนโต
ใช่ใช่ ลูกค้าไม่สนใจสินค้าสนใจเรื่องนี้แหละ
เฮ้ยจริงเหรอคุณถามเลยนะจริงเหรอ
คุยไปอะไรสนิทเลย
คุณมีเรื่องที่จะเปิดประตูเข้าไปคุยกับลูกค้าแล้ว
อ๋อ อ๋อ
นะแขวนพระเครื่องลูกค้าเกิดแขวนแล้วพระห้อยกระเด็นมานอกเฮ้ยพี่หลวงพ่อปานนี่ใช่ไหมเฮ้ยคุณรู้จักด้วยเหรอ
อ๋อนี่ ได้ใจลูกค้าเลยโอ้โหนี่น่าสนใจมากคุณผู้ชมฮะวันนี้เวลาหมดแล้วแม่เสียดายเดี๋ยวมีโอกาสหน้าเนี่ยคงได้เชิญคุณตะกรมาเป็นแขกรับเชิญเราอีกนะเรื่อยๆแล้วกันนะฮะเพราะว่าได้ประโยชน์
มีเรื่องเล่าแล้ว ครับ ยินดีครับ ครับ ครับ
แล้วก็ได้จากประสบการณ์คุณตะกรโดยตรงด้วยนะฮะแล้วถามปิดท้ายนิดนึงว่าแฟนๆในโลกออนไลน์อยากเจอคุณตะกรทางเว็บไซต์ออนไลน์ตลาดพระเครื่องเจอได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับ จริงๆผมสร้างเว็บไว้ตัวหนึ่งเป็นเว็บที่แชร์ความรู้เลยว่าเว็บไซต์
ครับ
bkkamulet.com หรือรู้สึกจะจำยากไป
อ๋อ
search Google เข้าไปแล้วห้องสมุดพระใช้ภาษาไทยนี่แหละฮะ
ของคุณตะกรทำเองเลยนะฮะ
เป็นเว็บเดียวที่เราสร้างห้องสมุดพระเราทำเอง
อ๋อทั้งโชว์ทั้งศึกษาสะสมซื้อขายแลกเปลี่ยนครบเครื่องเลย
ฟรี
ฟรีนะ
ฟรีด้วยครับไม่คิดค่าใช้จ่ายเรารู้สึกว่าเราได้อะไรจากการสะสมพระเครื่องมามาก
ดีดีดี อ่า
เราก็เอาเงินบางส่วนเนี่ยมาสร้างตัวเว็บที่เป็นประโยชน์ให้คนได้เข้าไปศึกษาไปค้นคว้าหาข้อมูลโดยเฉพาะในห้องสมุดพระ
อืม ครับ
จะเป็นการนำเสนอพระรูปแบบหลากหลาย
อ่า
มาให้ดูเห็นเชิงประวัติการจัดสร้างแล้วก็บางอันก็มีการชี้เก๊แท้ให้ดูด้วยเพื่อเป็นประโยชน์ในการสะสมของนักสะสมรุ่นถัดไป
โอ้ดีมากเลยครับเอาไว้มีโอกาสหน้าจะเรียนเชิญคุณตะกรมาให้ความรู้แบบนี้อีกนะครับโดยเฉพาะเรื่องของธุรกิจนะการสะสมพระเครื่องของขลัง
ครับ ยินดีครับ ครับ
ในโลกยุคออนไลน์นะฮะวันนี้ขอขอบพระคุณคุณตะกรบึงสว่างผู้บริหารบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมากนะครับที่มาให้ข้อมูลความรู้แล้วก็ข้อแนะนำที่ดีๆกับการศึกษาสะสมพระเครื่องของขลังครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณตะกรมากครับขอบคุณมากครับคุณตะกรครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
และเสาร์หน้าเวลาเดิมบ่าย 3มาพบกับรายการพระเครื่องของขลังกันใหม่ที่ช่องเนชั่น rawangpai วันนี้ผมและคุณตะกรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ